ครับยืนอยู่ด้านนั้นแล้วนะครับ หัวเรี่ยวหัวแรงสำหรับกลุ่มศิลปินธรรมดานะครับ คุณชดอิสราครับ มีศิลปินมากมายนะครับ และแต่ละคนมีประสบการณ์แล้วก็ความเป็นมาเต็มไปหมดหลายๆท่านอาจจะทราบเป็นอย่างดีแล้ว เพราะว่าได้รับความนิยมแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้ผมแนะนำอีกท่านหนึ่งคือคุณคงฤทธิ์แก้วตั้งขึ้นนะครับ เล่นแซกโซโฟนฟลุตและเปียโนครับ ต่อไปเป็นคุณเรืองศิลป์เหล่าทัพร้องนำและเล่นกลองครับ เล่นอิเล็กทริกกีตาร์คือคุณกิติศักดิ์โพเจริญครับ คุณคำรณมาลัยสวรรค์เล่นลีดกีตาร์ครับ คุณพรชัยพานิชยกุลร้องนำเล่น percussion <laughs> และอีกท่านหนึ่งเล่นเบสกีตาร์คุณพิบูลกัญญาลักษณ์ครับ เล่นคีย์บอร์ดซินธิไซเซอร์คุณธวัชชัยกายวงศ์ครับ นี่คือศิลปินกลุ่มธรรมดา แต่ว่าบนเวทีวันนี้ยังมีอีกสองท่านมาจากคณะไทเกอร์ซึ่งเดี๋ยวสักครู่จะได้แสดงผลงานของพวกเขาด้วย ซึ่งมาร่วมรับเชิญกับกลุ่มศิลปินธรรมดาได้กับคุณสมชาย และคุณประสานด้านโน้นครับ